คนทุกวันนี้เนี่ยต้องมีการจับจ่ายผ่านช่องทางออนไลน์กันไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ มีข่าวใหญ่เพราะว่า Shopee ได้มีการประกาศนะคะจะปลดพนักงานจำนวนมากเลย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ครอบคลุมไปถึงประเทศไทย เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการยุติการดำเนินกิจการในอินเดียมาก่อนแล้วนะคะ โดยที่เขาบอกว่าก็จะอยู่ในหมวดของ Shopee Pay แล้วก็ ShopeeFood เป็นหลักละคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามผู้บริหารยังไม่ได้ออกมาพูดถึงสาเหตุสำหรับการปลดพนักงานครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะ เว็บไซต์ Deal Street Asia เขารายงานอ้างอิงแหล่งข่าวค่ะ บอกว่า Shopee ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซในสิงคโปร์ได้ประกาศปลดพนักงานจำนวนมากในหลายประเทศพร้อมกันในคราวเดียวค่ะ ซึ่งการปรับลดงานจะส่งผลกระทบต่อพนักงานใน ShopeeFood แล้วก็ Shopee Pay ในหลายตลาด นี่รวมไปถึงอินโดนีเซียไทย และก็เวียดนามนะคะ นอกเหนือจากตลาดบ้านเกิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว Shopee ก็ยังตั้งอยู่ในไต้หวัน บราซิล เม็กซิโก ชิลี และก็โคลอมเบียด้วยค่ะ
การตัดสินใจดังกล่าวประกาศให้พนักงานทราบก่อนหน้านี้ในการประชุมทาวน์ฮอลล์ระหว่างประเทศค่ะ เรื่องนี้ถูกประกาศโดยผู้บริหารจาก Sea Group นะซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ของ Shopee แต่ผู้บริหารคือไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุผลแบบละเอียดยิบอะว่าทำไมต้องประกาศปลดขนาดนี้นะพนักงานของ
อืม ค่ะ
Shopee ได้รับแจ้งว่าจะได้รับอีเมลระบุชื่อของพนักงานค่ะ
อืม
ที่จะได้รับผลกระทบเร็วๆนี้เนาะ
ค่ะ
แหล่งข่าวนะได้กล่าวกับสื่อของ The Street Asia บอกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของ ShopeeFood แล้วก็ Shopee Pay ในประเทศไทยถูกปลด คือประมาณสักร้อยละห้าสิบเลยทีเดียวนะคะข่าวการปลดดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังมีข่าวออกมาเกี่ยวกับการตัดสินใจของ
ค่ะ อื ม
Shopee ที่จะปิดกิจการในอินเดีย ซึ่งครั้งนั้นเลิกจ้างพนักงานกว่า สามร้อย คนในประเทศ หลังจากที่เข้าไปดำเนินธุรกิจได้เพียง หก เดือนเท่านั้นนะคุณผู้ชม ทั้งนี้การประกาศเลิกกิจการก็เกิดขึ้นหลังจาก Shopee ประกาศไปเลิกกิจการไม่ใช่แค่อินเดียนะ
ค่ะ
ในฝรั่งเศสด้วย
อืม
เพียงเดือนเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม มาดูข้อมูลกันหน่อยสำหรับ Shopee ถ้าในประเทศไทยต้องไปดูจากเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะพบว่าปีที่ผ่านมาค่ะ Shopee ประเทศไทยมีรายได้รวมเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นครั้งแรกนะที่ Shopee รายได้รวมกันเกินหมื่นล้านบาท แต่ตรงนี้คุณผู้ชมขาดทุนสุทธินะ
ค่ะ
ถึง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท มากขึ้นถึงร้อยละสิบเก้าเลยทีเดียว ส่วนตัวเลขรายได้ของ Shopee ระดับภูมิภาคไตรมาสแรกที่ผ่านมามีรายได้กว่า สามหมื่น ล้านบาท แต่ว่าก็ขาดทุนเช่นเดียวกันกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่ง Shopee เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซของสิงคโปร์
ค่ะ
คือในบ้านเกิดของเขาก็ปรับเหมือนกันหลาย
อืม
ข่าวคราวมีรายงานว่าน่าจะเป็นการปรับโครงสร้างของธุรกิจ
ค่ะ
นะ แต่ที่จริงแล้วสำหรับอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย อย่างที่ตัวเลขเนี่ยมันบอกได้เลยเนาะว่ามันเติบโตจริงๆ มันคึกคักจริงในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาอืม
อืม ค่ะ แล้วก็แข่งขันกันดุเดือดด้วยนะคะ ผู้เล่นหน้าใหม่ก็เกิดขึ้นกันเป็นรายวันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่
นี่ก็นับได้ว่าเป็นการขยับตัวก้าวใหญ่สำหรับ Shopee เหมือนกันนะ ทุกคนนี่แหมเอาใจช่วยเลยไม่อยากจะให้เห็นอีเมลใน inbox เลยนะคะสำหรับพนักงาน
เออ เนาะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ